สวัสดีครับวันนี้เราสองคน
สวัสดีครับ ฮะ
จะมาแนะนำเส้นทางการมาเที่ยว
ท่องเที่ยวท่องเที่ยวในงานของวัฒนธรรมชุมชนหนองจอกนะครับ
ชุมชนหนองจอกของเราครับครับผมใช่ครับ
ซึ่งจะมีงานวันที่
เก้าสิบมิถุนายนที่จะถึงนี้ครับผม
ครับ ครับเก้าสิบมิถุนายนชื่องานตอนที่ว่าอะไรครับท่านผู้ใหญ่
ตอนหนองจอกเมืองเก่ามรดกจังหวัด
โอ้น่าเที่ยวอยากจะมาเที่ยวเราเรามาจากเพชรเกษมเราผ่านเพชรเกษมมาเข้ามาประมาณกี่กิโลครับ
เราจะเลี้ยวจะแยกจากเพชรเกษมมาประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับ
ครับ เจ็ดกิโลเมตร
เลียบคลองชลประทานสายสองมา
ครับผมถนนนี้ถนนชลประทานสายสองนะครับท่านมาถึงปุ๊บเข้าเกณฑ์หมู่ที่ห้าผ่านเซเว่นมาท่านขึ้นทางต่างระดับได้เลย
ครับผม ใช่ครับ เจอเซเว่นอยู่ซ้ายมือ
ครับซ้ายมือครับ
เราเตรียมตบไฟเลี้ยวเลี้ยวขวา
ตบฝาเลยเลี้ยวเข้าชุมชนหนองจอกของเรา
ตบขวานะครับ เลี้ยวขวาเพื่อจะขึ้นสะพานสูง
ต่างระดับครับต่างระดับฮะเส้นทางการเดินทางของเราไม่ยากนะท่านผู้ใหญ่นะ
นะครับ ไม่ยากครับ
ไม่ยาก
ครับมาง่ายๆตรงๆอย่างเดียวเลย
ฮะ ตรงอย่างเดียวเลยยาวมาเลยเข้าสู่หมู่ที่ห้าของเทศบาลตำบลหนองจอกขึ้นขึ้นทางต่างระดับมาแล้วชมสองข้างทางทัศนียภาพนะฮะ
ธรรมชาติล้วนๆท่านท่านจะเลียบเลียบวิ่งเลียบน้ำมาเลยครับเลียบคันคลองมาเลยอันนี้หลังจากเราแยกขึ้นสะพานมาแล้วครับผม
ธรรมชาติธรรมชาติ ครับ ของเรา แยกมาแล้วขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้ว
บางท่านไม่รู้ถ้าท่านจะวิ่งตรง
ถูกถูก
มันก็จะไปเจอทางตัน
ถ้าถ้าเออเจอทางตันเพราะว่าถ้าท่านมาทาง
เจอ
จี พี เอส เป็นไงครับ
ครับผมครับจะพาตรง จี พีเอสจะพาท่านตรง
<laughs> ตรงเลย ถ้า
ถ้าท่านกลัวหลงท่านจะให้สังเกตไฟ
ไฟครับ
เราจะประดับไฟตลอดทางเข้างาน
ครับตลอดเส้นทางตลอดเส้นทางการเข้างาน
ครับผม
สู่ชุมชนหนองจอกของเรานะครับตอนนี้เราลงสะพานต่างระดับ
อ่า
แล้วเลี้ยวซ้าย
อันนี้เรา
เข้าซ้ายมาเรื่อยๆครับ
เข้าซ้ายแล้วก็ยูเทิร์นนี่นะครับยูเทิร์นครับผม
ครับ เพื่อที่เราจะเข้าไปในงานชุมชน
อ่ายูเทิร์นกลับรถเลยแล้วเพื่อ
หนองจอกของเรา
เพื่อมาเข้าเข้าสู่
โอ้
ตัวงานของเรา
เข้างานเข้างานเนี่ย
ครับผมอันนี้พอวิ่งมาสุดทางปุ๊บ
สุดทาง
ท่านจะเลี้ยวขวาเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ
สุดทางนะครับแล้วเลี้ยวขวาได้เลย
เลี้ยวขวาเพื่อจะ
เลี้ยวขวาครับเราจะมีป้ายแนะนำอยู่ว่าเป็นงานนะฮะติดไฟตลอดเส้นทางนะครับตรงนี้ก็ใกล้ๆผ่านปั๊มน้ำมันนะครับในตลาดหนองจอกนะฮะ
อ่าทีนี้ ทีนี้เราสังเกตปั๊ม
ปั๊มอยู่ทางด้านขวามือ
ปั๊มอยู่ทางด้านขวามือแล้วเดี๋ยวจะทางจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยโบกรถให้ท่าน เลี้ยวขวาอีกทีเข้าสู่ที่จอดรถ
ครับ ถูกต้องฮะนี่ฮะ
หลังวัด เข้า อ่านี่นะครับ
อันนี้คือจุดไฮไลท์เรียกว่าไฮไลท์ของงานก็ว่าได้
อ่าก็เป็นจุด
บัวหลวงราชินี
ของ
นะฮะเป็นบัวหลวงราชินี
ท่านที่มาเที่ยวนี่สามารถ
โอ้
ทำทำบุญทำบุญให้อาหารปลาได้นะครับ
ให้อาหารปลา อ่าได้เลยหลังวัดเราติดไฟไหมฮะผู้ใหญ่
นะครับ หลังติดครับ
ติดฮะ
ติดไฟตลอดทาง
เราจะประดับไฟสวยงามสองข้างทาง
ครับผมทีนี้เราก็จะเข้าเลี้ยวซ้ายเข้าวัดเข้าประตูวัด
นะฮะ อ่า เลี้ยวซ้ายเข้าประตูวัดทางด้านหลังนะครับประตูวัดทางด้านหลังนี้แล้วท่านก็เลี้ยวขวานะครับ
ครับผม
ทางบริเวณด้านอุโบสถ
ครับผม
ของวัดหนองจอกนะฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งเราใช้เป็นสถานที่ในการจอดรถของท่านผู้มีเกียรติที่จะมาร่วมงานวัฒนธรรม
ครับผม ใช่
ชุมชนหนองจอกของเรานะฮะ
เพียงแค่นี้ท่านก็จะเข้าสู่บรรยากาศ
โอ้
งาน
ของเก่าของเก่านะมาชมของเก่าชมของดีนี่คือเส้นทางอีกอีกเส้นหนึ่ง
หนองจอกของเราเนี่ย ครับผม ใช่ครับ
ที่เราจะนำท่านเข้าสู่ยังชุมชนหนองจอก
งาน อ่าครับผม
นะเพื่อ ลานวัฒนธรรมจากเพชรเกษมเข้ามาก่อนก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมันใหญ่ของเฮงปิโตรเลียม
เต ใช่ครับ
ท่านเลี้ยวซ้าย
ครับผม
ระยะทางเจ็ด เจ็ดกิโลกว่านะครับ
ประมาณนั้น
ประมาณประมาณ ผ่านวัดชัยนาท่านวิ่งตรงมาเลยครับ
ตรงอย่างเดียวเลย
ตรงมาเลยครับตรงเข้าสู่หมู่ที่ห้าของเทศบาลตำบลหนองจอก
ครับ
นะฮะจะมีอุโมงค์ลอด
อย่าไม่ต้องงงครับจะมีอุโมงค์ลอดรางรถไฟอ่า
ลอดใต้ทางรถไฟ ใต้ทางรถไฟ
มีอยู่ที่เดียว
นะครับ ครับมีที่เดียวด้วย มารถตู้ลอดได้ไหมครับผู้ใหญ่
<laughs> รถตู้รถตู้ลอดได้ครับความสูงระดับรถตู้ลอดได้นะครับ
ครับ ความสูงสี่เมตร
ครับผม
ตอนนี้เรามองอุโมงค์
แต่ก่อนจะลงให้ให้มองข้างหน้านิดนึงว่าด้านหน้ามีรถสวนมาเปล่าหรือเปล่า
ครับกับ ฮะ
นะครับ
เพราะความกว้างของอุโมงค์สามเมตรเท่านั้นเองเลนเดียว
มันจะ เลนเดียวครับผมเลนเดียวนี่นะครับ
ใช้เลนเดียวเพราะฉะนั้นท่านใช้เส้นทางนี้ต้องระมัดระวังนิดนึง
แต่เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำ
นะฮะ มีมีฮะ
คอยอำนวยความสะดวกให้
ทั้งทางขึ้นทางลง
ครับผม
นะฮะทางขึ้นลงเราจะคอยบอกรถโบกโบกรถให้ท่าน
อำนวยความสะดวกให้ ให้ให้ครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับ
นะฮะ เพื่อความปลอดภัย
แล้วพอขึ้นอุโมงค์ปุ๊บ
ตรงไปเลย
นี่ ท่านมองท่านฝ่ามือท่านจะพบกับบรรยากาศงานแล้วเราจะเห็นเป็นบรรยากาศงานนะครับแต่ท่านก็อย่าอย่าหยุดนะครับท่านต้องต้องวิ่งตรงไป
เพื่อ
เข้าสู่ลานจอดรถนะครับ
ครับผมเป็นอีกเส้นทางหนึ่งฮะ
ครับผม
ท่านผ่านสี่แยกนะครับ
ครับ
วิ่งตรงมาเลยครับเข้าสู่ซอยสาม
อันนี้คือแยกที่หนึ่งครับผม
ครับ ครับเข้าสู่ซอยสาม
ครับ
ในเทศบาลตำบลหนองจอกตลาดหนองจอกจนมาถึงสี่แยกสามแยกดิสามแยกดิผู้ใหญ่
ท่านท่านก็จะเจอสามแยกที่สองนะครับ
สามแยกที่สองนะครับ
ครับผมท่านก็เปิดไฟเลี้ยวขวาเลย
เลี้ยวขวาครับ
พอท่านเลี้ยวมาปุ๊บท่านท่านก็วิ่งตรงไปอย่างเดียวก็จะมองทางทางขวามือท่านก็จะพบกับลานจอดรถอยู่ด้านในกำแพง
วิ่งตรงครับ ขวามือดิครับ ฮะ ฮะ
มันเป็นเป็นโรงเรียนเก่านะครับ
เรียกว่าสนามโรงเรียนเก่าวัดหนองจอกนะฮะ
ครับผม
แล้วสองข้างทางอ่ะผู้ใหญ่จอดได้ไหมฮะ
สบายมากอันนี้สองข้างทางเราเก็บไว้สำหรับให้ นักท่องเที่ยวจอดรถเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ท่านก็จะเจอกับงานเลยพอจอดรถปุ๊บท่านเดินออกมาก็จะพบกับบรรยากาศของวิถีชีวิต
ฮะ อ่า บริเวณเนี้ยอ่าซอยหนึ่งเนี้ย จึกคลาคล่ำไปด้วย
จะเป็น ย่านการค้าเลย
การค้าเลยนะย้อนอดีตย้อนอดีต
นะครับท่านจะพบกับถนนคนเดิน
ครับ
สลับด้วยเวทีละคร
ครับ
การแสดง
หลากหลายกิจกรรมมากมาย
หลากหลายกิจกรรมมากมายตลอดเส้นทาง
ดี ไอ วาย ของนักเรียนต่างๆแล้วก็อยู่อยู่ที่นี่นะฮะท่านผู้ใหญ่เราจะพาท่านเข้ามาสู่ยังลานวัฒนธรรมที่เป็นไฮไลท์ของงานวันที่เก้าที่สิบนี้นะ
ครับผม ใช่ครับ
นะก็จะมีการสาธิตจากหน่วยงานวัฒนธรรมทั้งสิบสองตำบล
ใช่ครับจะ
ที่จะมาร่วมนะ
จะมาร่วมกับเราใช่
ในงานของเราในในวันที่เก้าที่สิบนี้นะครับครับ
โดยไฮไลท์ท่านก็จะสังเกตเห็นสถานี
เข้าสู่แล้ว
รถไฟ
เก่า
หลังเก่านะครับอันนี้คือ
ของหนองจอก อนุรักษ์ไว้หนึ่งเดียวด้วยท่านผู้ใหญ่ครับ
หนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวครับของจังหวัดเพชรบุรีที่เราอนุรักษ์สถานีรถไฟเก่าไว้จึงขอชวนเชิญให้ทุกๆท่านนะครับที่จะมาเที่ยวในวันที่เก้าที่สิบ
ใช่ มา ครับ
มิถุนายนนี้ สำหรับท่านที่ มีปัญหาเรื่องการเดินทางหรือเรื่องต่างๆภายในงานติดต่อเบอร์โทรได้ครับที่ผู้ใหญ่
ครับ ครับ ครับผมโทรได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง แปด แปด หนึ่ง หก หก เก้า เก้า นะครับ
เราพร้อมยินดีที่จะบริการและช่วยเหลือท่านทุกอย่าง
ครับ ครับผม
นะครับ
แล้วพบกันวันงานครับเชิญนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ครับ